ตอนนั้นมันเหนื่อยไปสุดๆเลยนะขอรับ
นั่นมันคำพูดของฉันต่างหาก ถ้าแกแปรงฟันดีๆแต่แรกก็ไม่ต้องมาเหนื่อยกันหรอก
แต่ผมทำเพื่อคุณสิทโธได้เสมอนะครับ <laughs> ฉันเข้าใจคุณเคโรโลนะคะ ตอนเด็กๆก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ประเด็นคือเจ้าบ้านี่มันโตแล้วนะ
ตอนนั้นฉันต้องไปผ่าตัดเอาฟันคุดออกสี่ซี่ แต่หมอดันทำกรามฉันค้างไปทั้งสัปดาห์ หลังจากนั้นฉันก็ไม่ยอมไปหาหมอฟันอีกเลย
ทุกคนคงจะสนุกกันน่าดูจนลืมตามหาข้าน้อยไปเลยสินะขอรับ
ท่านเฮลาระเข้าใจข้าน้อยสินะขอรับ แต่ว่าถึงจะแปรงฟันดีขนาดไหน แต่เพราะว่าไม่ยอมไปตัดไหมเย็บแผลออก สุดท้ายฟันกรามของฉันผุทั้งหมดแปดซี่ เลยมีคาเรียสคอสระดับสงครามอวกาศเกิดขึ้นในปากของฉัน ไม่รู้จะลีลาเอาแต่มาสู้กันในปากคนอื่นทำไมกันนักหนา ทั้งอึดอัดทั้งทรมาน อยากจะให้รีบๆถอนฟันที่ผุพวกนั้นออกไปให้หมดซะ
ดะดีแล้วดีไม่กลับมาเป็นอีกแล้วนะ
ค่ะเข้าใจแล้วขอรับข้าน้อยจะระวังไม่ให้ฟันผุอีกรอบขอรับ